เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาได้ไงวะทุกคน
วันนี้
โอ้ย
มึงได้ตายแน่ที่แจกหา
งาน หยาบจัด
พวกมึง2ตัว ไปฆ่ามัน กูจะไปรอที่สำนัก ถ้าฆ่ามันไม่ได้อย่ากลับมาให้กูเห็น ไป
เฮ้ย
มึงตายแน่
เอาไงดีวะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าป่ามาตามหาพี่คิงนะครับทุกคนไม่รู้ว่าพี่คิงเนี่ยหายไปไหนนะ ก็เลยเข้าป่ามาตามหา แล้วก็ตามหาน้องโยอีกคนหนึ่งด้วยไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็เข้าป่ามา ได้เกือบจะ2 วันแล้วทุกคนแต่ ยังไม่กลับมาผมก็เลยได้มาตามหาตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคนก็คือยังไม่เจอเลยนะครับ ก็ว่าจะเดิน อีกสักหน่อยถ้าไม่เจอเนี่ยคือ ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะ ไปตามหาพี่คิง กับน้องโยกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าแล้วก็ พวกพี่คิงด้วยนะครับแล้วก็น้องโยด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปเดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยพี่ๆนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมก็ได้เดินมา ที่ไหนไม่รู้นะครับ แบบมันโล่งมากๆป่าเนี่ยโล่งสุดๆไปเลยนะทุกคน แล้วก็มันจะมีพวกไอ้นี้เยอะมากพวกหนาม ป่าบริเวณนี้เนี่ยเหมือน ผมไม่เคยมาเลยนะครับ คือ น่ากลัวพอสมควรนะครับมาคนเดียวด้วย แต่อย่าไปหย่องนะครับในเมื่อเราเข้าป่ากันแทบทุกวันอยู่แล้ว เราก็ ไปเรื่อยๆทุกคน เราจะเดินไปแบบ ไวๆเลยเรารีบหาพี่คิงและหาน้องโยให้เจอก่อนมืด ถ้าไม่ทันเนี่ยผมน่าจะ กลับบ้านก่อนถ้าไม่กลับบ้านเนี่ยก็ต้องแบบ หาที่นอน พักผ่อนก่อนนะทุกคน เฮ้ย มีรอยตัดไม้ทุกคน มีรอยตัดไม้ไม่รู้ว่าพี่คิงหรือน้องโยมาทำไว้หรือเปล่า ป่าโล่งมากบริเวณนี้ มันโล่งสุดๆไปเลยนะทุกคน คือแบบโล่งจริงๆนะ โอ้ดู แต่มันก็ไม่ได้โล่งขนาดนั้นทุกคนถ้าเราเข้าไปฝั่งนู้นแล้วนะ ไปทุกคน เรารีบ ไปเดินตามหาพี่คิงกันต่อ โอ้ย แถวนี้เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะไปหมด ก็ผมก็ กะว่าจะมาลองดูพวก ชาว คนป่าด้วยนะผมจำไม่ได้ว่าเป็นเผ่าอะไรนะ อ๋อ น่าจะเป็นเผ่าอัวมูนะทุกคน ไม่รู้ว่าพี่คิงเนี่ยแกได้ มาเดินหาเผ่าอัวมูหรือเปล่าแต่ ที่เขาบอกผมก่อนจะเข้าป่ามาเนี่ยเขาบอกจะไป หาท่านอาจารย์มูเซอร์ แต่ผมเนี่ย ไม่ว่างนะผมเพิ่งมาว่างตอนนี้ก็เลย ตามพี่คิงเข้ามา ไม่รู้ว่า จะเจอหรือเปล่าทุกคน ถ้าเจอเนี่ยก็ดีจะได้ เดินทางไปด้วยกัน รกมากนู่นตรงนี้คือรกนะ แต่ก็ยังพอเดินได้อยู่ทุกคน รกพอสมควร เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน อยู่บริเวณนู้นเลยนะเสียงอะไรไม่รู้นะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเกิดพี่คิงผ่านมาตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่าเฮ้ยทุกคน ผมเห็นเงาดำๆอยู่ฝั่งนู้นด้วย ไม่รู้ว่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อเลยทุกคนผมว่าไม่เจอแล้วมั้ง ผมว่า พี่คิงอาจจะกลับบ้านแล้วหรือว่าน้องโยอาจจะกลับ บ้านแล้วก็ได้นะ ผมว่าผมจะเดินย้อนกลับโอ้ยโดนหนามโดนหนาม โดนหนามทุกคน หนามเป็นหนามร้ายนะ ขอออกแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย ไก่ป่าบิน ทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง จะได้ยินอะไรบางอย่างนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเสียงอะไร ผมจะพยายามเดินให้เงียบที่สุดนะ เหมือนเสียงจะอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน เฮ้ย ทุกคน พี่ๆเหมือน ใครไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้ เสียง
ไอ้โดนกู
เป็นคนหรือเปล่าทุกคน
มึงกำลังจะไปไหนวะ
เฮ้ย มึงใครวะ เฮ้ย มันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
มึงจำกูไม่ได้เลย ฮะ
เฮ้ย เหมือนไอ้หมอผีที่ชื่อสามูเลยทุกคน
มึงจำกูได้นี่หว่า
อ้าวทำไมกูจะจำมึงไม่ได้อ่ะกูเตะมึงเก่งเลยเนาะ
กู สามู
มึงดูร่างซามูไรมากเกินไปเปล่า มึงเบ้าเหรอ
มึง วันนั้น กูยังไม่ทัน ไล่วิชาอะไรเลย มึงเข้ามาสัตว์กู
เนี่ยแหละกูจะเข้าไปซัดมึงแล้วเนี่ย เฮ้ย มาได้ไงวะทุกคน
วันนี้
โอ้ย
มึงใหญ่ตายแน่ที่แกฆ่า
งาน หยาบจัด
พวกมึง2ตัว ไปฆ่ามัน กูจะไปรอที่สำนัก ถ้าฆ่ามันไม่ได้อย่ากลับมาให้กูเห็น ไป มึงตายแน่
เฮ้ย เอาไงดีวะ เฮ้ย มึงได้แค่นี้เหรอวะ นี่เหรอลูกกระจอกไอ้สามก นะมาอีตังทำมัง จอกอย่างไว้สัตว์ มึงลุกขึ้นมา พญาเคี้ยวหมูตัน เฮ้ย มันตายง่ายกันอย่างวะเนี่ย หายไปได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงฆ่าลูกน้องกูไปคนหนึ่งนี่หว่า มึงนี่ไม่ธรรมดา
กูจะฆ่ามึงด้วยมึงออกมา
ฮ่าฮ่าฮ่า กูไม่โง่เหมือนวันนั้นนะเว้ย มึงเดี๋ยวเจอกู
มึงออกมาสิไอ้ซามูหรือไอ้ซาหมูวะ
เฮ้ยปากดีนะมึงอะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ไอ้เด็กฮะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมึงเจออาจารย์กูแน่
มามึงเอาไว้มาก็ได้ แต่วันนี้ กูจะไปก่อน มึง ไม่รอดแน่รอบหน้า ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
คน มันหายไปไหนวะ มันบอกว่ามันตายไปตัวหนึ่งนะ โอ้ย ไอ้ซามูนั้นแสบจริงๆทุกคนมันเรียกลูกน้องมันออกมา แต่มันไม่ยอมออกมา มันยอมให้ลูกน้องมันโดน ตายแทนนะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกพี่คิงเป็นยังไงบ้างนะ ต้องรีบไปตามหาพวกพี่คิงก่อนแล้วทุกคน ผมว่าผมรีบไปตามหาพี่คิงก่อนดีกว่าทุกคน อาจจะเจอพวกไอ้สามูเนี่ย โอ้ยแต่พี่คิงก็โหดนะ ไม่น่าแพ้มันหรอก แต่อาจจะแย่ถ้าโดนลุมสามคนนะทุกคน ผมขอตัวรีบไปหาพี่คิงก่อน โอเคทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมน่าจะ ออกมาจากอาณาเขตของไอ้ สามูได้แล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีภารกิจที่สำคัญกว่านั้นคือต้องรีบไปตามหาพี่คิงอินจีให้เจอนะครับไม่รู้ว่า จะเจอพี่เขาหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็รีบหา ดีที่ผมยังพอสู้ไหวนะครับทุกคน ไม่งั้นแย่แน่ๆ เหนื่อยมากๆสองลุมหนึ่งนี้ถือว่า สุดๆถ้าเกิดมันลุมผมสัก3ตัวเนี่ยผมคงจะแย่นะ ดีที่พอมีวิชาจากอาจารย์โทนที่ให้ใช้เขี้ยวหมูตันอยู่นะครับทุกคน เขี้ยวหมูตันเนี่ย ผมเนี่ยได้ ผูกกับหน้าอกไว้นะครับ ผมไม่อยากเอาออกมาให้ใครเห็นนะครับ ขอนั่งพักสักหน่อยก่อนละกันทุกคน ไม่รู้ว่าพี่คิงน่าจะ เจอท่านอาจารย์มูเซอร์หรือเปล่า ถ้าไม่เจอเนี่ยก็ คงต้องไปพาพี่คิงไปหาพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าไปคนเดียวเนี่ยมันอันตรายมากๆนะครับทุกคน แล้วก็ผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะพาพี่คิงเนี่ยไปหา ชนเผ่าอัวมูด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะ อยู่ที่เดิมหรือเปล่าแต่ชนเผ่าอัวมูนี่เป็นมิตรกับเรามากๆนะครับทุกคนผมจะเอาพวก นมน้ำส้มไปให้นะครับพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะ ก็ที่แม่ซีเนี่ยให้มาเพื่อไปให้เขาแต่เนี่ยแต่ผมจะไปให้เขาเลยนะครับทุกคน ร้อนมากๆเหนื่อยมากๆด้วย เดี๋ยวผมขอพักสัก5 นาที เดี๋ยวผมจะเดิน ตามหาพี่คิงต่อแล้วครับทุกคน เดี๋ยว เราลุยกันต่อเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคน ผมก็ได้เข้ามา ป่ารกมากๆ จะค่ำแล้วทุกคน ไม่รู้จะเจอพี่คิงหรือเปล่า ก็จะพยายาม รีบหาแกให้เจอนะครับ ร้อนมากๆด้วยตอนนี้ มันก็จะมืดค่ำแล้วทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งเลยทุกคน โล่งมากๆ ไม่รู้ว่าพี่แกนะอยู่ไหนนะ หรือพี่คิงนะอยู่ไหน เราก็จะเดินตามทางไปทุกคน นี่มีทาง ลองเรียกดูไหม คิง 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 เฮ้ย ผมเอง พี่ไง ทุกคน เหมือนผม จะเจอพี่คิงแล้วนะ คิง รอผมแป๊บนึง เข้ามาหาพี่ไง ไปไหนมาไป
อาจารย์มูเซอร์ที่จะไปเจอใครก็ไม่รู้ผมขาว
ไปหาอาจารย์มูเซอร์ ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ ไปเจอ เหมือนเป็นผู้ ที่สินหรือเปล่าหรือพี่ไม่รู้เหมือนกัน แต่แกรู้จักอาจารย์โทนด้วย
รู้จักอาจารย์โทนด้วย
แล้วก็เขาบอกว่ามีคนให้ไปช่วยเหลือเนี่ยระหว่างทางกลับพี่เจอคนแก่คนหนึ่งอ่ะฝากน้ำผึ้งให้มาขายให้ช่วยเหลือแกหน่อยแต่น้ำผึ้งอยู่ด้านบนนู่นพี่ลงมาก่อนมันจะมืดไง
อ๋อ อ๋อ
ดีเลยเดี๋ยวไปช่วยแบก
ได้พี่กิโลอ่ะ
10 โล15 โลมั้งเยอะแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่หนักอ่ะ
อืม
โอ้โหแต่ คือเหมือนกับ คนนั้นเขาบอกเลยแต่เขาผมขาวเสื้อขาว
หรือว่าพี่
ก็
เป็นอาจารย์เปล่า
ไม่รู้
เป็น
แต่เขารู้จักอาจารย์โทนแล้วก็รู้จักกับ อาจารย์มูเซอร์ด้วยเขาบอกว่าสองคนเนี่ยต้องกราบเขาอะ แต่พี่ยังไม่เชื่อใจเขา100%ไงเพราะพี่ต้องอันนี้ก่อนแต่โคตรเหนื่อยเลย
โอ้โห
เดินลงมานู่นอยู่เขานู่น
ทุกคน ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงอะขนาดที่ต้องกราบอะผมว่าน่าจะเป็นอาจารย์ของท่านทั้งสองหรือเปล่า
แล้วแกก็บอกด้วยนะเนี่ยระหว่างทางกลับเนี่ยจะเจอกับคนให้ขอความช่วยเหลือแบบเขาเจอคนหลายคนแล้วแต่เขา ไม่ทักเขามาทักพี่ให้เป็นคนไปช่วย แล้วพี่กลับมาเนี่ยเรื่องทางพี่เจอเขาข้างบนไอ้นี่เขาเดินขึ้นไปหาเมียเขาแล้วเขาอยู่กับเมียสองคนแต่เขาเป็นคนหาน้ำผึ้ง
โอ้อันนี้พี่ก็เลยจะช่วยเขา
พี่รับพี่ช่วยเขาแล้วแต่น้ำผึ้งอยู่ข้างด้านบนพี่ยกมาไม่ไหว
โอเค
ไปไหมขึ้นไปปะ
ได้งั้นผมขอช่วยเขาอีกแรงหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไม่วางสิ่งตอบแทน
เนี่ยพี่ก็จะลงมาหาเองด้วยนี่แหละ
โอ้พี่ระวังทางแม่ง
ทำไมเป็นไร
พี่รู้จักไอ้ซามูไหม
ซามู หมอผีเปล่า
ใช่พี่
ทำไมอ่ะ
มันเรียกลูกน้องออกมาดี2ตัวเลย
อ่ะแล้วเป็นไรไปเนี่ย
เกือบตายเลยพี่เหนื่อยมาก
อ้าว
ดีที่จัดการมันได้ไปตัวหนึ่ง
ไปเจอตรงไหน
เจอข้างล่างนู่นพี่
อ้าว
ผมรีบเดินขึ้นมาหาพี่เลยผมกลัวพี่เจอกับพวกมันไง
ไอ้หมอผีตัวนี้มันหายไปนานแล้วนะ แต่พี่ก็เคยไปทำร้ายมันใช่ไหม
ใช่พี่ เหมือนมันจะเอาคืนนะ มันบอกมันจำกูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าระหว่างทางนะฮะอันตรายแน่ๆเพราะผมว่าผมฆ่ามันเพิ่งไปได้ตัวเดียวเอง
ว่าแต่ เอาไงดี ทางนู้นก็ไม่ปลอดภัย
ผมว่า
ต้องอ้อม
ต้องอ้อมแล้วแหละพี่
แต่ขึ้นไปเอาน้ำผึ้งก่อน
ไป
กลัวของเขาจะเสีย แล้วรับปากเขาไว้ด้วยว่า จะมาขายให้เขา
โอเคพี่
แต่โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย โคตรเหนื่อย ทีแรกพี่จะยกลงมาแล้วแต่คือพี่ว่ามันไกลเกินแล้วมันเหนื่อย พี่ว่าจะลงไปหาเองแล้วก็จะให้ขึ้นไปช่วยยกเนี่ย
ได้ งั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่ามั้งพี่เดี๋ยวมันจะเสียเวลา
ไป
ไป
โอ้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เจอกับพี่ King NG แล้วนะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนเลยต้องรีบขึ้นแบบน้ำผึ้งอีกใช่ไหม
เดี๋ยวกลัวของเขาจะเสียมืดก็ต้องไปเอา
โอเคทุกคน
ไป ต้องไปซื้อผ้าอะไรมาอันนี้ให้เขาอีก
โอเค
ขวด ไป
งั้นก่อนจะไปเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนด้วยผมพี่ชมปาและพี่ King NG ด้วยโชคดีมากที่เจอแต่ต้องไปช่วยลุงแกใช่ไหม แล้วเขาโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดกันที่บ้านดีกว่าพี่
ค่อยคุยดีกว่า
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าดีกว่าตอนนี้ก็เจอพี่คิงละ